ป้าแก้ว Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว Channel วันนี้เพิ่งเลิกงานค่ะ ก็เลยจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ว่าจะเล่าหลายครั้งแล้วลืม ทีก็เลยนึกขึ้นได้นะคะ เอ่อ เป็นเรื่องของเพื่อนที่ทำงานนะคะ คือเป็นรักต่างวัย เป็นรักต่างวัยของ ของหนุ่ม หนุ่มอายุประมาณ ยังไม่สี่สิบนะคะ กับ กับหัวหน้า หัวหน้าหญิงนะคะ หัว หัวหน้าแผนกหญิง เอ่อ อายุหก ปีนี้หกสิบสามปีนะคะ ทั้งสองคน แรกๆก็เป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานกันนะคะ ก็ไม่มีอะไร ก็คุยเล่นคุยหัวหยอกล้อกันเฉยๆนะคะ เอาไปเอามา กลายเป็นว่า ฝ่ายผู้ชายย้ายเข้าไปอยู่บ้านฝ่ายหญิง ก็คือเดี๋ยวเล่าความเป็นมาก่อนนะคะ ก็คือผู้หญิงเนี่ย เป็นแม่ม่ายเลิกกับสามีมีลูกติดสองคน ซึ่งลูกก็โตๆกันหมดแล้ว แยกย้ายกันไปมีครอบครัวแล้ว ส่วนผู้ชายก็ไม่แต่งงานนะคะ แต่ว่ามีแฟนแล้วก็มีลูกสองคนนะคะ แล้วก็เลิกเลิกลางกับ เขาเรียกอะไรอะ ex girlfriend นะคะ แล้วก็ลูกก็อยู่กับแม่ของเขานะคะ แล้วเขาก็ส่ง ส่งค่าเลี้ยงดูให้ทุกเดือน ทั้งสองคนตกหลุมหลุมรักกันนะคะ ผู้ชายเนี่ยจะ จะขับรถ เขาเรียกอะไรอะ รถ ฟอกลิฟต์อะนะคะ รถที่ ที่มีเหมือนเป็นงาช้างออกมาสองข้างนะคะ ขึ้นลงขึ้นลงได้นะคะ ส่วนมากใน ในโรงงานในอะไรจะมีใช้ คง คงนึกภาพออกนะคะ เนี่ยแบบเนี้ยนะคะ นั่นแหละก็เลยเอาไปเอามาผู้ชายก็ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านผู้หญิง ซึ่งเพื่อนร่วมงานก็ ก็ไม่รู้นะคะ ไม่รู้ระแคะระคาย จน จนเขา เขาเริ่มไปคุยกันสองคนก็ยุงก็หญิงก็ยุงก็หญิง เพื่อนร่วมงานก็เลยเริ่ม เริ่ม เริ่มเมาก็ซิบก็ซิบ แล้วในที่สุดเขาก็ยอมรับว่าเขาตกลงเป็นแฟนกันแล้ว แล้วก็มั่นกัน มั่นกันแล้วก็แต่งงานกันเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ ซึ่งน่ารักมาก เดินไปไหนมาไหนก็คือ <laughs> เหมือนแม่กับลูกนะคะ แต่ว่าเขาก็รักกันนะคะ เขาไม่มีปัญหาผู้ชายก็ไม่เจ้าชู้ ผู้หญิงก็ไม่งี่เง่า คือต่างคนต่างดูแล ซึ่งกันและกันนะคะ มาทำงานด้วยกัน กินข้าวกลางวันร่วมกัน กลับบ้านพร้อมกัน ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ ก็จะมีงอนๆกัน กันบ้างนะคะ สองคนนี้เป็นคนอังกฤษทั้งคู่ น่ารัก น่ารักจริงๆ <laughs> ซึ่ง ซึ่งดูแล้วก็ เออนะ รักต่างวัย เขา เขาไม่ได้หวังแค่เรื่องอย่างว่าเรื่องบนเตียงอย่างเดียวนะคะ อันนี้คือต่างคนต่างดูแลกันและกัน นะคะ คือผู้หญิงก็ ก็เป็นแบบเรียบๆง่ายๆ ไม่กระโปกกระปากนะคะ จะออกขรึมๆดุๆนะคะ ใส่แว่นดุๆ ตัวเล็กๆนะคะ ผู้ชายก็จะตัวโตๆ อ้วนๆนิดนึง แต่ก็หน้าตาดี ก็ถือว่าเขาเหมาะสมกันดีอะค่ะ ก็เลยอยากนำเรื่องนี้มา มาเล่าสู่กันฟัง ก็คือถ้าสมมุติว่า <coughs> เป็นที่เมืองไทยนะคะ อายุป่านนี้แล้ว แล้วก็มาแต่งงานกับเด็กรุ่นน้อง คนก็จะ จะคิดจะนินทานะคะว่าแก่ตัณหากับอยากเอาผัวเด็กอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ซึ่ง บ้านเราอ่ะจะมอง มองลบ มองแบบเป็น เป็นแนวลบไปเลยนะคะ มองไม่ดี ก็จะหาว่าผู้ชายมาปอกลอกมา หลอกเอาเงินอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งอยู่ต่างประเทศ คุณเชื่อไหมว่ารักต่างวัย ก็ไม่แปลกนะ บางทีผู้หญิงตัวสูงกว่าผู้ชายก็มี บางทีผู้หญิงแก่กว่าผู้ชายก็เยอะนะคะ มีให้เห็นเยอะ ซึ่งแรกๆดิฉันก็ไม่ชินอะ อยู่ไปอยู่มา อืม แรกๆเรา เรา เราคนไทยเนาะ เราก็จะคิดลบ เออ มันกะหลอกกันหรือเปล่า หลอกเอาเงินผู้หญิงไหม เอาไปเอามาคือผู้ชายมีเงินมากกว่าผู้หญิงนะคะ ผู้ชายที่เด็กกว่าน่ะมีเงินมากกว่าผู้หญิงอีก นะคะ ซึ่งครอบครัวทั้งสองครอบครัวเขาก็ยอมรับกัน อ่ะ เมื่อ เมื่ออย่างเมื่อเร็วๆนี้ก็คือ ผู้ใหญ่บ้าน อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี พาลูกบ้านอายุ ห้าสิบห้า ปี หนี ไปด้วยกัน ซึ่งทั้งสองคนต่างก็มีครอบครัวกันแล้ว ซึ่งเล่าย้อนหลังก็คือก่อนที่จะมาแต่งงานมีครอบครัวต่างคนต่างมีครอบครัวเนี่ย คือเขาเป็นคู่รักกันมาก่อนนะคะ แล้วทีนี้ก็เลิกล้างกันไป ต่างคนต่างแยกย้ายไปมีลูกมีสามี แต่ก็ยังอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ทีนี้ไม่รู้ว่าถ่านไฟเก่ามันคุตอนไหนนะคะ ชาวบ้านมารู้อีกทีก็คือหนีตามกันไปแล้ว อันนี้ก็คือเขาไม่มองฝ่ายผู้ชายเลว แต่เขามองฝ่ายผู้หญิงเลวว่า อะไรวะ มีลูกตั้งสองคน ทำไมยังยังหนีผัว ไปเอาผัวชาวบ้านอีก ไม่อายคนเหรอ นะคะ สังคมแบบนี้แหละเนาะ สังคมทำใจ แต่ชอบ ชอบเมืองเมืองนอกอย่างหนึ่งก็คือ เขาไม่ยุ่งเกี่ยวกันนะ เขาไม่ยุ่งเกี่ยวกันจริงๆ คือคุณจะรักกัน คุณจะอยู่ด้วยกัน คุณจะอายุต่างกัน คุณชายผู้ชายจะอายุน้อยกว่าผู้หญิง ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือเขาไม่สนใจอะนะคะ ว่าแต่อย่ามาก้าวก่ายชีวิตของฉัน ฉันก็จะไม่ก้าวก่ายชีวิตของคุณ ต่างคนต่างอยู่ คุณมีความสุขก็มีความสุขของคุณไป up to you เรื่องของมึงอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ถ้าเป็นเมืองไทย <laughs> อย่าให้เซดคุยหัวคุ้งท้ายคุ้ง เอาไปมโนต่างๆนานานะคะ คือไม่สนับสนุนไม่ร่วมดีใจกับเขาแถมเหยียบซ้ำเติมอีกต่างหาก แล้วก็รอวันที่เขาจะเลิกกันอีกต่างหากนะคะ คือไม่อวยพรให้เขา แต่แช่งแช่งในใจนะคะ ว่าขอให้มันเลิกกันโอ้ยสุดยอดพี่ไทยจริงๆ แล้วก็เมืองนอกเนี่ยดิฉันอีกอย่างหนึ่งที่ดิฉันชอบก็คือ การแต่งตัวนะคะ คุณจะแต่งตัวแบบสุดโต่งขนาดไหนก็ช่าง จะอายุแก่ขนาดไหนก็ช่าง คุณจะใส่สั้นใส่ยาวใส่ย้อนวัยอะไร มันก็เรื่องของคุณ เขาก็แค่มองๆ แต่ก็ยิ้มยิ้มยิ้มด้วยความ ไม่ใช่เยาะเย้ยนะคะ ยิ้มแบบดีใจหรือว่ายินดีไปกับเขาด้วยที่เขากล้าลุกขึ้นมาแต่ง อย่างอาทิตย์ที่แล้ว ดิฉันเข้าไปในเมือง ดิฉันก็เห็นคุณย่านะคะ แก่รู้เลยว่าแก่ แกก็จะใส่ใส่เหมือนเสื้อเกาะอกนะคะ เกาะอกแล้วก็เอวลอยนะคะ แค่แค่หน้าอกเนี่ย แล้วก็ใส่กางเกงยีน ยีนสั้นนะคะ แล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบ คือแกแต่งตัววัยรุ่นมาก คือมองข้างหลังนี่วิววิวนะคะ นึกว่าสาวๆ แต่พอหันหน้ามา อุ้ยแต่ อุ้ยนะคะ ตอนแรกดิฉันก็อุ้ย <laughs> เพราะว่าดิฉันกะว่าผู้หญิงคนนี้ต้องสวยแน่ๆเลย ตัวเล็กๆหุ่นดีๆนะคะ <laughs> พอพอหันหน้ามาอุ้ย <laughs> ดิฉันไม่ได้ไม่ไม่ได้เยาะเย้ยนะคะ แต่ก็คือ เราก็ยังแปลกๆถึงจะมาอยู่ที่นี่สิบกว่าปี แล้วมันก็ยังมีความรู้สึกแปลกๆนะคะ แต่ว่าถามแฟนเฮ้ยถ้าฉันแก่มาฉันแต่งตัวอย่างเงี้ย คุณจะว่าไหม บอกก็เรื่องของคุณอันไหนมีความสุข คุณก็ทำไปเลย ไม่ต้องไปแคร์ว่าใครจะคิดใครจะว่ายังไง แค่ตัวคุณมีความสุข คุณก็ทำไปเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ อ่ะวันนี้ดิฉันก็ ขอมามอยจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยว พรุ่งนี้ไม่ได้ไปทำงาน เดี๋ยวจะลอง จะเอาเรื่องเล่าจากสาวๆมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้เอาเรื่องนี้เป็นน้ำจิ้มก่อนนะคะ ไม่ไม่ได้อัพ ไม่ได้อัพมาวันสองวันแล้วมั้งนะคะ เพราะว่าไม่ไม่ได้ทำคลิปเอาไว้ วันนี้ เลิกงานมา ก็เลย นึกเรื่องนี้ได้ ก็คือเจอกันที่ทำงาน เพราะว่าเขาจะทำกะกลางคืนไงคะ ของของเราจะทำกะ กะกลางวัน กลางวันก็คือแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น แล้วของสองสามีภรรยาคู่นี้คือเขาจะทำ อ่า กี่โมงวะ เจ็ดโมง เอ้ย เจ็ดทุ่ม นะคะ ถึง ตีห้าหรือหกโมงเช้านี่แหละค่ะ <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> วันนี้ดิฉัน <coughs> ขอโทษ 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 เสียมารยาทวันนี้ดิฉัน ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นโควิดค่ะ คือคัดจมูก เมื่อกี้เล่นกับลูกสาว อันนี้ดิฉัน เอวังด้วยประการฉะนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ชมจนจบค่ะ